การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายธวัชชัยผิวทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังหมัน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนวัดวังหมัน ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลวังหมัน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 204 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนวัดวังหมัน ได้นำรูปแบบการพัฒนา CNT ชัยนาทโมเดล มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียน และดำเนินการขับเคลื่อน แนวทางการดำเนินงานสู่เป้าหมายความสำเร็จ เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ไว้เป็นแนวทางในการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และนำหลักสูตรไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดวังหมัน มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการแบ่งโครงสร้างงานบริหารออกเป็น 4 กลุ่มงานคือ 1. กลุ่มงานบริหารวิชาการ 2. กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป ในการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวัดวังหมัน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียน ให้ได้แสดงออกทางด้านความคิด การกระทำที่ดี และมีคุณธรรม พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสให้กับนักเรียนผู้ยากไร้ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม ด้วยกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน 100% รวมทั้งจัดทำโครงการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา และป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ อาทิเช่น อบรมการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา สร้างเครือข่ายร่วมกับสถานีตำรวจภูธรหนองน้อย ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนวัดวังหมัน มีการกำหนดนโยบายเชิงกลยุทธ์ โดยใช้รูปแบบการพัฒนา วังหมันโมเดล ประกอบด้วย 4TH โดยใช้กระบวนการ PDCA เป็นเครื่องมือในการปรับปรุงพัฒนากระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดคุณภาพทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย คุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนวัดวังหมัน มีการจัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มาจากผู้แทนสถานศึกษา ภาครัฐ ชุมชน เครือข่ายต่างๆ มามีส่วนร่วมในการคิดสร้างสรรค์ ยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการจัดประชุมผู้ปกครอง อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง และมีการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานราชการต่างๆ อาทิเช่น มีการทำข้อตกลงทางวิชาการ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และทางด้านการบริหารงาน ในศูนย์ประสานงานทางการศึกษาวัดสิงห์ โดยที่นายธวัชชัยผิวทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังหมัน ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานศูนย์ ซึ่งมีส่วนช่วยส่งเสริมสนับสนุน การมีส่วนร่วมในการคิดสร้างสรรค์ พัฒนาการแข่งขันระหว่างโรงเรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนในศูนย์ประสานงานทางการศึกษาวัดสิงห์ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายธวัชชัยผิวทอง มีการพัฒนาตนเอง และเข้าร่วมประชุมอบรมทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ และสามารถนำความรู้ ทักษะ มาใช้ในการจัดการบริหารสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ สามารถให้คำแนะนำให้แก่คณะครู ผู้ปกครองได้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงระบบของนักเรียนสำหรับครูโรงเรียนวัดวังหมัน มีวิธีดำเนินการในการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงระบบของผู้เรียน ประกอบด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ประชุมวางแผนเตรียมการ 2. ตรวจทานข้อมูลให้ชัด 3. ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร 4. ติดตามตรวจสอบและประเมินผล 5. ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี 6. พัฒนาและปรับปรุง จากการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก สมศ ครั้งที่ 4 รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ 3 รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ณ จังหวัดราชบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเรียงความ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ ระดับชั้นปฐมวัย รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานประกอบท่าทาง ระดับชั้นปฐมวัย ในการแข่งขันกิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566